ไม่ว่าคุณจะพ่ายแพ้ ล้มเหลว หรือหมดกำลังใจ สิ่งที่คุณต้องทำคือ ก้าวเดินต่อไป เรามาดูประโยคหรือคำคมดีๆเหล่านั้นกันนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้าง ทุกๆเช้าวันใหม่จะมาพร้อมกับโอกาสให้เราได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้ง อย่าหันหลังกลับต่อให้ข้างหน้าจะลำบากจนท้อ อย่าหยุดเดินถ้ายังไม่เห็นความสำเร็จ ความฟันฝ่าไม่เคยกลัวเส้นทางตัน ความมุ่งมั่นไม่เคยหวั่นคำนินทา ความใฝ่ดีไม่เคยสนคำครหา ความอิจฉาไม่เคยทำให้ใครเจริญ ไม่สำคัญว่าคุณเป็นใครมาจากไหน ความสามารถในการประสบความสำเร็จเริ่มต้นกับคุณเสมอ อะไรก็เป็นไปได้หมด ถ้าคุณแค่กล้าพอ ไม่สำคัญว่าคุณจะล้มกี่ครั้ง ที่มันสำคัญคือคุณจะลุกมาหรือเปล่า ไม่สมหวังไม่เป็นไร ขอแค่ได้เริ่มทำด้วยหัวใจก็เพียงพอแล้ว จงอย่าได้คิดอิจฉาคนอื่น แต่จงใช้ชีวิตให้เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นก็เพียงพอแล้ว มันไม่สำคัญว่าคุณจะช้าแค่ไหน ตราบใดที่คุณไม่หยุดเดิน สู้ต่อไปกำลังใจมาเสมอ จงก้าวไปข้างหน้าถึงจะช้าแต่ก็ยังดีกว่าถอยหลัง เขื่อนกั้นน้ำ ฝาผนังกั้นห้อง อคติกั้นใจคน สิ่งที่หายากที่สุดตอนโตคือ คนที่เข้าใจ ล้มเหลวแค่ประสบการณ์ชีวิต อย่าไปคิดอะไรมากมาย ความทรงจำอาจจะถูกบันทึกโดยภาพถ่าย แต่ความรู้สึกถูกบันทึกผ่านหัวใจ ทำสิ่งที่คุณทำได้ด้วยทุกสิ่งที่คุณมี ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนก็ตาม ใช้ชีวิตในปัจจุบันจดจำอดีต และไม่กลัวอนาคต เพราะมันไม่มีอยู่จริง และจะไม่มีวัน ตอนนี้มีเท่านี้ การแก้แค้นที่ดีที่สุดคือ ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ชีวิตคนเราอาจไม่มีพื้นที่ให้เราผิดพลาดมากนัก แต่ไม่เคยมีวันไหนที่สายเกินไปสำหรับการเริ่มต้นชีวิตใหม่ คุณค่าของตัวเราไม่ได้อยู่ที่สายตาคนอื่นมอง ต่อให้เราทำดีแค่ไหน ถ้าเขาคิดไม่ดี เขาก็มองเราว่าไม่ดี ไม่รู้ว่าใครจะมองเราอย่างไร จงรู้ไว้ว่าเรายังมีคุณค่าในตัวเราเสมอ ต้นไม้งามไม่ได้มีเฉพาะสีเขียว ความสำเร็จของเราก็ใช่ว่าต้องเป็นสิ่งเดียวกับคนอื่น วินาทีที่เข้มแข็งที่สุดไม่ใช่วินาทีแห่งชัยชนะ แต่เป็นวินาทีที่ไม่ยอมแพ้ ถ้าขยันเราจะมีทุกอย่าง อาจจะช้าหน่อยแต่มันต้องมีแน่นอน และในวันนี้ก็ทำให้รู้ว่าการใจเย็นและมีสติเป็นเสน่ห์ที่หาได้ยาก เรื่องราวต่างๆที่เข้ามาก็เหมือนบททดสอบในแต่ละช่วงของเวลา ท้องฟ้ายังไม่เหมือนกันสักวัน ชีวิตเราก็เหมือนกัน ชีวิตอาจจะโหดร้ายกับคุณไปบ้าง แต่เชื่อเถอะมันเป็นเรื่องธรรมดาที่ทุกคนต้องพบเจอ ชีวิตคือเรืออับปาง แต่เราไม่ลืมที่จะร้องเพลงในเรือชูชีพ จะไม่มีใครไปส่งคุณให้ประสบผลสำเร็จ นอกจากตัวคุณจะส่งตัวของคุณเอง พึ่งพาตัวเองให้มาก อย่าคาดหวังอะไรกับผู้อื่น ลมหายใจเป็นของเรา อย่าเอาจมูกใครมาใส่เวลาหายใจเข้าจะได้สบายใจ เวลาหายใจออกจะได้เป็นสุข แผลเป็นมันบอกว่าคุณในอดีตคุณปางตายมาแล้วแค่ไหน รอยตำหนิของชีวิตบอกคุณว่าหนักกว่านี้มันยังฆ่าคุณไม่ได้ แล้วจะกลัวอะไรกับปัญหาในชีวิตปัจจุบัน ถ้าชีวิตบีบให้ตกต่ำ อย่ายอมเป็นก้อนหินตกน้ำ แต่จงเป็นตะวันตกดิน คนเดียวที่คุณถูกกำหนดให้เป็น คือที่คุณตัดสินใจจะเป็น พรสวรรค์มีราคาถูกกว่าเกลือที่ตั้งโต๊ะ สิ่งที่แยกคนที่มีความสามารถออกจากคนที่ประสบความสำเร็จ คือการทำงานหนักมาก ความพยายามจนสุดทางแม้ไม่ประสบความสำเร็จ แต่นั่นคือประสบการณ์ที่มีค่า อย่าได้เป็นทาสของกฎเกณฑ์ นั่นคือการใช้ชีวิตตามความคิดของคนอื่น แสวงหาสิ่งที่ทำให้เราดีขึ้น ให้เวลากับมันแล้วทำมันซ้ำๆวนไป ถ้าไม่เจอเรื่องแย่ๆ เราคงไม่รู้ว่าเรื่องดีๆมีค่าแค่ไหน เสียใจที่ทำไม่ได้ ดีกว่าเสียใจที่ไม่ได้ทำ การอยู่กับปัจจุบันไม่ใช่การหยุดทำในเรื่องสำคัญ แต่มันคือการหยุดทุกข์ไปกับเรื่องที่ไม่สำคัญ ความจริงบางครั้งก็เจ็บปวด แม้ไม่จริงทั้งหมด แต่ก็ยากที่จะปฏิเสธมันได้ ชีวิตคุณจะไม่แก่เกินไปที่จะตั้งเป้าหมายอื่น หรือฝันใหม่ๆเสมอ การปล่อยวางหมายถึงการตระหนักว่าบางคนเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ของคุณ แต่ไม่ใช่ส่วนหนึ่งของโชคชะตาของคุณ ให้กำลังใจตัวเอง เชื่อมั่นในตัวเอง และรักตัวเอง ไม่ต้องสงสัยเลยว่าคุณเป็นใคร เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับประโยคคำคมดีๆเหล่านี้ หวังว่าคงเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไร ยังไงก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ